ตอนที่เจอเขาเนี่ยมีกระสุนฝังอยู่ที่ร่างกายเขาสี่จุด
สี่จุด
ใช่ ที่หัวที่แก้มที่หน้าอกแล้วก็ที่ปีก
สวัสดีครับผมพบกับ ARTWORK Channel อีกแล้วนะครับผมวันนี้อาร์ตได้ข่าวมาครับว่ามีนกตัวเป็นแสนเลย มีนกตัวละเป็นแสนเลยนะครับบินหลุดมาครับผมซึ่งเป็นสายพันธุ์ greenwing macaw นั่นเองและได้ข่าวว่าเขาบาดเจ็บมาด้วยเห็นบอกว่าปากล่างเขาเนี่ยแตกแบบแหวกตรงกลางอย่างนี้เลยนะครับและวันนี้อาร์ตจะพามาเจอกับนก greenwing ตัวนั้นยังไม่รู้เลยว่าใครเป็นเจ้าของแต่ว่ามีคนจับได้และพาไปรักษาพยาบาลมาแล้ววันนี้อาร์ตอยู่ที่บ้านเขาแล้วครับมาดูกัน นกเต็มบ้านเลยทุกคน สวัสดีครับผม อ๋อไม่มีใครอยู่เลย <laughs> สวัสดีฮะพี่เกียร์ครับผม อ๋อเจ้าของบ้านไม่อยู่เจ้าของบ้านไม่อยู่ นี่ ผมแอบบุกบ้านเขาเข้ามาเลยนะฮะ คือในบ้านเขาเนี่ยมีนกเยอะมากมีทั้งสายพันธุ์ Word มาคอมีทั้ง blue and gold macaw harlequin macaw greenwing macaw แล้วก็ hump macaw นะฮะซึ่ง
ใครมาเนี่ย
เดี๋ยวผม ARTWORK Channel ครับสวัสดีครับ <laughs> ได้ข่าวว่ามี
ลูกบ้านเหรอ
<laughs> ได้ข่าวว่ามีนกหลุดมา มันหลุดไปที่ไหนอะไรยังไง
มีนกหลุดมาเหรอ เออไปเจออยู่ที่เขตสะพานสูงแถวแถวหมู่บ้านนักกีฬา
เขตสะพานสูง แถวหมู่บ้านนักกีฬา
อ่าก็เก็บเก็บไว้
นะครับเป็นสายพันธุ์อะไรพี่
เป็นมาคอสายพันธุ์ greenwing macaw ครับ
แล้วมันหลุดมาอยู่ในสภาพไหนพี่ตอนเจอเนี่ย
ตอนเจอเหรอ เออผมไม่ได้เจอเองนะ คนที่เจอเนี่ยเขาเป็นเพื่อนเพื่อนสมัยมัธยมผม
อ่า
เขาบอกว่าเขาเดินซื้อของอยู่กำลังจะกลับบ้าน
อ่า อ่า
ร่วงมาจากฟ้าเลย
เฮ้ยมันประทานลงมางั้นเลยเหรอ
คือก่อนตอนแรกอ่ะได้ยินเสียงนกอีกาก่อน เสียงนกกาปุ๊บก็ได้ยินเสียงนกอะไรไม่รู้แหกปากอยู่ข้างบนเขาก็เงยหน้าขึ้นไปดูปรากฏว่าเขาร่วงมาตรงหน้าเลย
ครับ
แล้วก็สภาพที่เจอก็คือไม่สามารถบินต่อได้ละ
คือไม่สามารถบินต่อได้แล้วด้วย
ใช่
คือเอาเอาเอาง่ายคือโคม่าเลย
ก็เลย ใช่
นะ
คือร่วงมาต่อหน้าเลยแล้วเขาก็
แล้วเห็นว่าปากเขาแตกด้วยคือ
อ่าใช่ใช่ใช่ปากแตก
ฉีกออกจากกันเลย ตอนนี้คือรักษาพยาบาลเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับ
กินปกติได้ไหมตอนนี้
ทำแผลทุกอย่างตอนนี้กินเองได้แล้วเรียบร้อยก็กินเองได้มีความสุขดีบินเล่นอยู่ตรงนู้น
อ๋อ อ่ะเดี๋ยวพามาดูกันพามาดูกันไป
แต่ว่าปากเขาก็ไม่ได้เชื่อมติดกันนะเราเอ่อหมอเนี่ยเป็นคนทำให้
คือเราอาจจะเคยเห็นคนจัดฟันวันนี้เราพามาดูนกจัดปากกันดีกว่าอ่ะ
ปาก
ดูเขามีเหล็กมีเหล็ก ลังไว้อ่ะเหมือนเหมือนเหมือนดึงอ่ะทุกคนพอมันแตกออกจากกันใช่ป่ะมันก็อ้าใช่ไหมแล้วเหมือนเอาเหล็กมาเจาะฝั่งนี้เหล็กมาเจาะฝั่งนี้แล้วเอารัดให้ดึงให้ตึงอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
พอตึงแล้วก็คาไว้อย่างเงี้ย
ใช่ก็คือยึดยึดด้วยน็อตยึดด้วยน็อต
เพื่อค่อยๆให้เนื้อเขา อ่ายึดด้วยน็อตเพื่อให้ปากเขาประสานกัน
ไม่ครับไม่
ไม่เหรอคือ
ก็คือทำให้เขาใช้ชีวิตได้เหมือนปกติก่อนเพราะว่าจริงๆแล้วจะบอกว่าอันเนี้ยถาวรไหมก็ไม่ได้ถาวรนะคือแผนแผนการรักษาของคุณของคุณหมอที่โรงพยาบาลเนี่ย
อ่า
ก็คือยึดเอาไว้ไม่ให้มันขยับก่อนแล้วก็ดูการงอกตัวใหม่ของปาก
ครับ อ่ามันอาจจะงอกขึ้นมาใหม่
เนาะ มันมันไม่งอกขึ้นมาใหม่หรอกแต่ว่าการการผลัดผิวของปากอะ
ครับ
ดูพัฒนาการการผลัดผิวของปากตรงนั้นก่อนเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราทำอะไรครอบลงไปอย่างเช่นเขาหล่อเป็นเป็นตัวคล้ายๆฟันปลอมคนอะเอาไปครอบเนาะ
เออ
ถ้าปากมันงอกออกมาใหม่บางทีมันก็หลุดออกมาอยู่ดีเพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็คือใส่ไว้ชั่วคราวเพื่อที่ว่าจะดูก่อนว่าเอ่อการลอกใหม่ของปากเขาเนี่ย
อ๋อ
มันดีแค่ไหนถ้ามันไม่ลอกแล้วอ่ะก็เป็นข่าวดีว่า เราทำได้เลยแต่ถ้ามันยังลอกอยู่อะก็ทำไม่ได้เพราะว่าใส่ไปก็หลุด
อ๋อนี่ก็คือรักษาพยาบาลแล้ว
ใช่
นะสามารถกินเองได้แล้ว
ก่อนหน้านี้นี่ตอนที่เจอเขาเนี่ยมีกระสุนฝังอยู่ที่ร่างกายเขาเนี่ยกระสุนกระสุนเหล็กเนี่ย
มีกระสุนฝัง
ไม่รู้ว่าไปโดนปืนอะไรยิงมาก็คือเป็นกระสุนเหล็กที่เขา คล้ายๆเขาเรียกลูกกรดหรืออะไรสักอย่างอ่ะ <laughs> ฝังอยู่ที่ร่างกายเขาสี่จุดก็คือที่หัว
คือ สี่จุด
ใช่ที่หัวที่แก้มที่หน้าอกแล้วก็ที่ปีก
ผมพูดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์อะไรก็ตามทุกอย่างบนโลกใบนี้มันมีชีวิตของมันสิ่งมีชีวิตเนี่ยอย่าไปทำร้ายเขาเลย
ฮะ ครับ
นะฮะพวกนี้คือไปยิงเขาไปอะไรอย่างเงี้ยมัน มันไม่ควรอย่างยิ่งอ่ะ
ใช่อย่าไปทำร้าย
นะ คิดดูว่าถ้าเกิดว่าเราอ่ะลูกเราอ่ะโดนยิงหัวยิงไหล่ยิงปากยิงอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆ
คุณรับได้ไหมล่ะ
จริงๆมันเป็นแค่ชั่ววูบแหละเฮ้ยณเวลานั้นเฮ้ยเห็นแล้วอยากได้
อืม
ก็อยากจะเอามันลงมาไม่มีวิธีก็ยิงซะเลย เนาะ
ขอร้องขอร้อง
อย่าอย่าทำเลย
ขอร้องเลยนะ
มันแค่อารมณ์ชั่ววูบ
ใช่สำหรับใครที่เจอนกเจออะไรแล้วก็ พยายามถ่ายรูปแล้วก็โพสต์ตามหาเจ้าของดีกว่า
อ่าใช่
นะครับดีกว่า
เดี๋ยวนี้มันง่ายกลุ่ม Facebook ก็ได้หรือว่าอะไร
ใช่มันกว้างอยู่แล้ว
มันกว้างอยู่แล้ว
อย่าไปทำร้ายเขาเลยนะฮะคุณดูตัวอย่างตัวนี้สิมันน่าสงสารขนาดไหน
น่าสงสาร
ใครที่คิดว่าตัวเองเป็นเจ้าของตัวนี้
ครับ
นะครับ เขาเรียกว่าไงยืนยันตัวเอง นะครับผ่าน
อ่าใช่
ห่วงรหัสห่วงขามาได้นะฮะก็สามารถติดต่อได้ที่
ใช่ใช่ ก็คือ
Facebook ปึ้งตรงนี้เลยนะฮะเดี๋ยวเราจะใส่ Facebook พี่เกียร์เข้าไปต้องบอกว่านกตัวนี้เนี่ย
ฮะ
มีการช่วยเหลือมาจากหลายฝ่าย หลายบุคคลคือไม่ใช่แค่พี่เกียร์คนเดียวที่ช่วยมานะครับ
อ่าใช่ใช่ใช่ ใช่ คือผมเป็นคนแค่ประสานงานให้เฉยๆเพราะว่าคนที่เจอเนี่ยเป็นเพื่อนผม
อ่า อ่า
เนาะแต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ สถานที่ที่บ้านเราเนี่ยน่าน่าจะพร้อมพร้อมที่สุดอะในคนที่เกี่ยวข้องอ่ะก็เลยเอาไว้ที่นี่ก่อน
เหมาะสมที่สุดพร้อมที่สุดอ่าพร้อมที่สุด ครับผมก็คือเราอยากจะตามหาเจ้าของจริงนะฮะ
ใช่ แต่ว่าไม่ต้องติดต่อมาขอซื้อนะเราไม่ได้ขายเพราะว่านกตัวเนี้ยไม่ใช่ของผมแล้วก็ไม่มีเจ้าของตอนนี้เนาะ
อ่ะ ครับผม
ติดต่อมาขอซื้อไม่ต้องติดต่อมา
พี่เกียร์ก็ไม่ใช่เจ้าของ นะฮะเพราะฉะนั้นพี่เกียร์เลยไม่ขายนะฮะ
ใช่ <laughs> ขายไม่ได้
ขายไม่ได้ขายไม่ได้นะฮะ
ไม่ใช่ของเรานะ
ใช่ครับผมเพราะฉะนั้นใครที่คิดว่าตัวเองเป็นเจ้าของอย่าลืมนะฮะมาเถอะครับผมเขายังรอคุณอยู่นะครับ
อ่า ก็โทรมาตามเบอร์ที่อาจขึ้นให้แล้วกันแล้วก็หรือ Facebook ก็ได้
เอาเบอร์พูดไปเลยครับพี่
อ่าศูนย์แปดเจ็ดครับเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดห้าห้าศูนย์ครับ
ครับ ครับผมสามารถโทรมากู้ยืมเงินได้ที่หมายเลขนี้นะฮะ อ่ะอันนี้ก็เป็นเบอร์พี่เกียร์นะครับผมใครที่เอาไปแล้วชื่นชอบนะฮะจะโทรมาจีบไม่ต้องนะครับผมแฟนเขายืนมองตาขวาง อยู่หลังเสานี้นะฮะ
ขนลุกแปลก
เอ้ยรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยเนาะเออ
ๆโอเค
อ่านะครับผมก็เดี๋ยว ผมว่าตัวนี้เนี่ยอีกสักพัก
อืม
ก็ค่อยๆดีขึ้นฟื้นตัวดีขึ้นตอนนี้ผมเห็นเขากินเองอะไรได้แล้ว
ใช่ คือตอน ใช่เนี่ยกินกินเองเนี่ย ก่อนก่อนสี่โมงเนี่ยเริ่มร้องแหกปากแล้วครับ
อืม
อยากจะกินคือเรียกให้กินอ่ะให้อาหารปุ๊บก็เงียบ
จากเคสนี้เนี่ยอยากจะให้พี่เกียร์ฝากอะไรถึงคนที่เขาเจอนกหน่อยว่าเขาควรจะทำตัวยังไงเขาควรจะตามหาเจ้าของยังไงถ้าเกิดว่าวันนึงเขาเจอนกแล้วแบบเฮ้ยนี่มันนกแก้วนี่หว่าแน่นอนเลย
ฮะ อืม
แล้วจะตามหาเจ้าของไงพี่เกียร์ลอง ช่วยบอกช่วยเป็นกระบอกเสียงหน่อยฮะ
อืมคืออย่างแรกเลยเบาที่สุดเลยนะคือ ถ้าเราเจอนกแปลกๆเนี่ย คือจริงๆอ่ะนกมันบินอยู่บนฟ้าเราไม่ควรไปอยากได้มันอยู่แล้วถูกปะ
อืม
ยิ่งเป็นนกที่มีเจ้าของด้วยอ่ะก็ยิ่งไม่ควรที่จะไปอยากได้ของเขา
อืม
เนาะเพราะฉะนั้น เอ่อ ถ้าคุณไม่อยากยุ่งไม่อยากมีปัญหาหรือว่าไม่อยากที่จะมีภาระ คุณก็เมินเมินไปก็ได้
อืม
ขอแค่อย่าไปทำร้ายเขาแต่ถ้าสมมุติว่า
อันนี้คือในในเคสที่แบบว่าเบาที่สุดแล้ว
เออแต่
แต่ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่า
มีใจอยากจะช่วย
มีใจอยากจะช่วย
เฮ้ยนกแบบเนี้ยมันไม่ใช่นกธรรมชาติบ้านเรานี่นะ
เอ้ยเดี๋ยวมันหากินเองไม่ได้นู่นนี่นั่นอยากจะช่วยจังเลยตัวนี้ทำยังไงได้บ้างวิธีไหนได้บ้างที่จะตามหาเจ้าของ
เออ ใช่ เอ่อง่ายสุดเลยคุณก็แค่ถ่ายรูปมัน
อืม อืม
แล้วก็ไปโพสต์ใน Facebook
อืม
เอ่อใน Facebook เนี่ยเขาก็จะมีกลุ่มของ
ประกาศตามหานกหายอ่าอะไรอย่างนี้
ที่ตามหาสัตว์เลี้ยงหาย เนาะ เอ่อก็เจอก็ลอง search Facebook เข้าไปดูหน่อยถ่ายรูปมันแล้วก็โพสต์ลงไป
อืมงั้นเดี๋ยวมันก็จะมีคนแชร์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 กันเยอะๆนะครับก็
ใช่ คือผมเห็นเนี่ย เท่าที่เห็นโพสต์หนึ่งที่นกหายเนี่ย มีคนเจอนกปุ๊บคนแชร์เนี่ยสี่ห้าร้อยคนอย่างไวเลย
ครับ
ไม่ถึงครึ่งวันเนี่ยแชร์กระจายยังไงก็เจอเจ้าของแน่นอน
ครับ
เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องไปพยายามที่จะจับมัน
อืม
อ่า เจ้าของเขารู้พิกัดปุ๊บเขาก็จะมาเรียกมันลงเอง
จริงๆแล้วที่บอกว่าพยายามอย่าไปจับมันบางคนเนี่ยเขาหวังดีอยากจะจับเอามาไว้ให้ไม่ได้อยากจะเอาไว้ครอบครองแต่อยากจะจับมาไว้ให้เพราะว่าเป็นห่วงอันตรายนู่นนี่นั่นต้องบอกว่าจริงๆแล้วนกพวกนี้นะครับถ้าเราไปจับเขาเนี่ยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคืออะไรบ้างคือหนึ่งคือนกเขาจะตื่นและตกใจกลัว
อ่า อ่า
พอนกพวกนี้เขาจำเจ้าของได้
ครับ
ถ้าเขาตื่นตกใจกลัวเสร็จปุ๊บเขาจะไปไกลกว่าเดิม
ใช่
อาจจะเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรต่อมาก็ได้
ใช่ แล้วก็การที่เราไปตะครุบจับเขาหรือเอาตะข่าย
นะครับ
หรืออะไรก็แล้วแต่ฝาชีครอบอะไรเงี้ย มันทำให้เกิดการขัดขืน
อืม
เขาดิ้น
ก็เจ็บได้อีก
ก็เจ็บได้อีก
นะครับที่สำคัญคือนกพวกนี้นะครับถ้าเขากัดจริงๆไม่ใช่แค่เขาเจ็บมือคุณเนี่ยผมบอกเลยนกแก้วนะครับปากเขาแข็งแรงมากๆมากๆมากๆเลย
ใช่ เราก็เจ็บ ยิ่งถ้าเป็นอย่างนี้นะ ถามันกัดเต็มแรงกระดูกร้าวเอาง่ายๆเลย
ไม่เห้ลือ ใช่ครับผมเพราะฉะนั้น
เนาะเพราะฉะนั้น เพื่อป้องกันไม่ให้อันตรายกับเขา แล้วก็ไม่ให้อันตรายกับตัวคุณเองด้วยเนี่ย ก็อย่าพยายามจับ หาเจ้าของก่อนละกัน อ่า
ครับผม
ถ้าไม่เจอจริงๆเนี่ย ก็ปล่อยเขาไว้อย่างนั้น อย่าไป จับเขาเลย ไม่งั้นเนี่ย มัน
มีผลตามมาเยอะ
ผลตามมาเยอะฮะ
นะครับอ่าเพราะฉะนั้น อี พี นี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากคือเราพามาดูนกที่หลุดนะครับและก็อยากจะตามหาเจ้าของแล้วก็พามาอัปเดตว่าตอนนี้เนี่ยอาการเขาเป็นยังไงบ้าง
อ่า
นะอย่าลืมนะครับผม
อ่า อัปเดตอาการให้ฟังไหม
ใช่ใครเป็นเจ้าของติดต่อมาได้เลย
อืม ไม่ ผมจะอัปเดตอาการให้ฟังก็คือบางคนเขาติดตามเจ้าตัวนี้อยู่ที่ชื่อก๊อตจิอะนะฮะ เอ่อ ตอนแรกที่มีแผลโดนยิงมาเนี่ย ตอนนี้หายสนิทหมดแล้ว ทุกแผลเนาะ มีแผลเป็นที่หัว ขนไม่สามารถขึ้นได้ ก็เทไปเลย เป็นหัวบาก นะ แล้วก็มีถุงลมรั่วนะฮะ ถุงลมรั่วเข้าสู่ใต้ชั้นผิวหนัง
ครับ
ตอนนี้ก็หายแล้ว ไม่มีอาการนั้นแล้ว ตอนนี้ก็กลับมาโผบินได้ระยะสั้นๆเนาะ แล้วก็ อ่า ไม่จำเป็นต้องกักบริเวณเขาละ ก่อนหน้านี้มีกักบริเวณอยู่ก็คือไม่ให้เขาบิน ไม่ให้เขาเดินเยอะ
อืม
ตอนนี้ก็ไม่จำเป็นละ หายหมดทุกอย่างแล้ว เหลือแค่ปากอย่างเดียว ที่เราจะต้องดูกันต่อไป แล้วก็วางแผนการรักษากันต่อ
ครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้ ARTWORK Channel ขอเป็นกระบอกเสียงให้นกตัวนี้ได้เจอเจ้าของสักทีนะครับผมสำหรับ อี พี นี้
ครับผม
ถ้าเกิดว่าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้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 งอ๋อโอเคนึกว่าจะไม่ห้ามนะฮะติดตามมาไว้ด้วยนะครับผม
พอแล้ว
สำหรับ อี พี หน้าอาจจะพามาเจอเรื่องอะไรบ้าง
อืม
ติดตามครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ขอบคุณมากครับ